ชี้เป้าของถูก ขนมจีนเจ้าอร่อยในตำนาน หนึ่งร้อย ปี เมืองท่องเที่ยวในอำเภอละงู จังหวัดสตูล พูดถึงขนมจีนหลายจังหวัดก็จะมีเจ้าดังเจ้าเด่นที่อร่อย ที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลก็มีเช่นกัน ร้านที่ทีมข่าวส่องใต้นิวอยากจะแนะนำก่อนนักท่องเที่ยวจะเดินทางไปยังเกาะหลีเป๊ะ อยากให้แวะที่ร้านนี้เลย ร้านขนมจีนเจ้าอร่อยในตำนานของอำเภอละงู ชาวบ้านในพื้นที่เรียกว่าร้านก้าแดง หรือว่าร้านเจ๊สานี ซึ่งเป็นธุรกิจร้านขายอาหารกันภายในครอบครัว โดยเฉพาะขนมจีนที่ส่งต่อมาสู่รุ่นที่สามแล้ว ร้านตั้งอยู่สามแยกปากปิง มุ่งหน้าไปบ่อเจ็ดลูกแหล่งท่องเที่ยว ประมาณ ห้าสิบ เมตร ในเขตเทศบาลตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล ที่ร้านนี้มีความโดดเด่นในเรื่องของผักเครื่องเคียง ที่จัดมาแบบจุใจ หลากหลายกับผักพื้นบ้านและผักดอง นอกจากนี้น้ำยาขนมจีนยังใช้ปลาสดจากท้องทะเลสตูล ทำขายวันต่อวัน หกสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัม ขณะที่เส้นขนมจีนต้องสั่งเจ้าประจำที่ใช้เครื่องมือโบราณ และพิถีพิถันกับการทำเส้นสด มีลูกค้าติดใจและเป็นลูกค้าของทางร้านมายาวนานจนถึงทุกวันนี้ น้ำยาขนมจีนแกงกะทิ แกงไตปลาและแกงหวาน ที่ตักเสิร์ฟเติมชนิดจุใจ ลูกค้าอิ่มชนิดร้องขอชีวิต ด้วยราคาจานละ ยี่สิบห้า บาท ไข่ต้มฟองละ หก บาท นอกจากนี้ภายในร้านไม่ได้มีขายเฉพาะขนมจีนเท่านั้น ยังมีข้าวเหนียวไก่ทอด ข้าวหมกไก่ทอด หรือข้าวแกง และมีชากาแฟไว้บริการด้วย ลูกค้าส่วนใหญ่นอกจากนักท่องเที่ยวแล้วจะมีลูกค้าประจำ และบอกต่อมาทานกันที่นี่ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาไปจนถึงบ่ายโมง รับออเดอร์ซื้อเป็นกิโลกรัมไปทานที่บ้านหรือรับทำเป็นชุด จะขายที่ร้านแห่งนี้และในตลาดถนนคนเดินสองแห่งเท่านั้น กระแดงหรือนางจันยาอุโยบอายุ หกสิบสาม ปีเจ้าของร้านบอกว่า ที่ร้านแห่งนี้ทำเป็นธุรกิจในครอบครัว ขายมาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ และสืบทอดมาจนถึงรุ่นพวกตน เราจะใส่ใจในส่วนของวัตถุดิบ ตั้งแต่ผักเครื่องเคียงที่ใช้ทานคู่กับขนมจีน รวมทั้งเส้นขนมจีนที่จะต้องเป็นเส้นสดเท่านั้น ส่วนเครื่องแกงจะทำเองกับมือ เพื่อให้ได้น้ำยาขนมจีนใหม่สดทุกวัน
ขนมจีนของเรานี่ต่างจากร้านอื่นๆยังไงคะ
ผักค่ะ จะสั่งผักมาจาก บ้านบ้านเลยค่ะ ผักผักบ้านบ้านเลยขนมจีนยกขนมโบราณค่ะ ที่ที่หนูกินเส้นนั้นของโบราณค่ะ แล้วใช้ใบฟืนทำค่ะ ค่ะเส้นสดค่ะอ่า
แล้วน้ำยาล่ะคะ
อ่า น้ำยาวันต่อวันมาใช้มะพร้าววันละยี่สิบห้าลูก แต่แต่ตัวนู้นน้ำยาไตปลานะ ตำเอง แล้วก็ถั่วคั่วเองลูก
อ๋อ
อ๋อมันกินแตกต่างกันไม่ได้ซื้อมา ซื้อซื้อแต่พริกอย่างเดียว
อืม
ส่องใต้นิวรายงาน